สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวย วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลยแจกกันฟรีรางวัลใหญ่เต็งเน้นๆสี่สูตรง่ายๆค่ะ สูตรแรกค่ะจะเป็นหลักสิบรางวัลที่สามบวกหลักหน่วยรางวัลที่สองหลักพันรางวัลที่สองบวกหลักร้อยรางวัลที่สามหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบรางวัลที่สองและหลักหน่วยรางวัลที่สามบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งค่ะก็จะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดที่เป็นสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะก็จะได้เป็น สี่สิบแปดคูณเก้าสิบค่ะเท่ากับ สี่สามสองศูนย์ ห้าสิบห้าคูณเก้าสิบห้าค่ะเท่ากับ ห้าสองสองห้า และ หกสิบเจ็ดคูณเจ็ดค่ะเท่ากับ สี่หกเก้า หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะเลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น ศูนย์ ห้า สาม สอง หก เก้า และ สี่ ค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น หกบวกห้าเท่ากับ สิบเอ็ด ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหนึ่งค่ะ ห้าบวกสี่เท่ากับ เก้า สามบวกสองเท่ากับ ห้า และ เก้าบวกศูนย์เท่ากับ เก้า ค่ะ ในทางเลขเด็ดคู่ชุดที่ได้ค่ะจะได้เป็น สี่สามสองศูนย์ ห้าสองสองห้า ศูนย์สี่หกเก้า หนึ่งศูนย์ห้าสาม หนึ่งเก้าห้าเก้า ห้าสองสี่หนึ่ง และ เก้าสามหนึ่งสี่ ค่ะในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆสองรางวัลใหญ่ด้วยกันนะคะนั่นคือ หนึ่งเก้าห้าเก้า หนึ่งศูนย์ห้าสาม และเลขสามตัว ศูนย์ห้าสาม ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะเรามาคำนวณตัวเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลยรู้ก่อนออกในงวดที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะก็จะได้เป็น สิบคูณห้าสิบสามค่ะเท่ากับ ห้าสามศูนย์หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะ สิบเก้าคูณห้าสิบเก้าค่ะเท่ากับ หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง ห้าสิบสี่คูณแปดสิบสองค่ะเท่ากับ สี่สี่สองแปด เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น แปด ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง และ สาม ค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น สองบวกหนึ่งเท่ากับ สาม หนึ่งบวกสี่เท่ากับ ห้า ห้าบวกสองเท่ากับ เจ็ด และ แปดบวกศูนย์เท่ากับ แปด ค่ะ แนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น ศูนย์ห้าสามศูนย์ หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง สี่สี่สองแปด แปดห้าสี่ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองสาม สามห้าเจ็ดแปด และ ศูนย์ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนเรียงสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มกันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ แอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดไปทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย